ถ้าราคาน้ำมันมันขึ้นไปถึงระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยความเสี่ยงที่เงินเฟ้อจะกลับมานี่สูงมากเลย นะครับแล้วมันก็จะกลับไปเหมือนกับเมื่อสมัยก่อน เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แต่ว่าขณะนี้เนี่ยคืออย่างนี้ ไอตอนที่อิสราเอลเนี่ยนะครับเข้าไป ถล่ม กาซานะครับถล่มพวกไอไอทางทาง ปาเลสไตน์นั้นเนี่ย มีการประชุมกลุ่มอาหรับเนี่ยก็มีอิหร่านเนี่ยนะครับเป็นคนเสนอต่อที่ประชุมเนี่ยบอกว่าให้เบรกนะครับการส่งขายน้ำมันเนี่ยนะครับไปยังประเทศตะวันตก โดยเฉพาะยิ่งยุโรปคือเบรกไปอเมริกาก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะอเมริกาเขาเขาผลิตน้ำมันและผลิตก๊าซเนี่ยเวลาเนี่ยเยอะมากแล้วก็เกินกว่าที่เขาจะใช้ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเขาบอกให้ให้เบรกนะครับการส่งเนี่ยน้ำมันเนี่ยไปไปยังประเทศในยุโรปซึ่งแน่นอนมันจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งขึ้นไปสูงเลยปรากฏว่า ประเทศอาหรับอื่นเนี่ยเขาไม่เขาเขาเขาไม่เอาด้วย แต่นี่มันก็ขึ้นอยู่กับ ขบวนการเนี่ยแหละครับการเดินหมากเนี่ยของสหรัฐอังกฤษเนี่ยกับทางอิหร่านว่าจะเอาอย่างไงเวลานี้อย่างที่ผมมองก็คือว่าการที่อิหร่านเนี่ยส่งเรือรบเนี่ยนะครับเข้าไปเนี่ยนะครับคุมเชิงอยู่ในทะเลแดงเนี่ยก็ก็เหมือนกับเป็นการเชื้อเชิญ ถ้าสหรัฐ กล้าจริงเนี่ยนะครับก็จะเกิดปัญหาใหญ่ แล้วก็มาอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่สหรัฐเนี่ยว่าเขาจะตัดสินใจจะเอาอย่างไงแต่ถ้าสหรัฐไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับก็เรียกว่าอย่างที่ว่าเหมือนกับโดนเหมือนกับยักษ์เนี่ยโดน โดนมดต่อยเสร็จแล้วแก้อะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นภาพพจน์ของสหรัฐเนี่ยในใน แง่มุมของกำลังทหารของโลกอะไรเนี่ยเวลานี้มันจะกลายเป็นมันเหมือนกับว่า ตกต่ำ แล้วเวลาเนี่ยมันถึงได้มีเสียงเรียกร้องเนี่ยนะครับในกลุ่ม วงการทหารในสหรัฐในอังกฤษ ให้ ต้องมีการทุบกลับ เข้าไปที่เยเมนเนี่ยเข้าไปที่ฮูติเนี่ยนะครับโดยเร็วแล้วคนที่พยายาม active มากในเรื่องนี้คืออังกฤษ เพราะว่าเวลานี้มันทำให้ไอ้ไอ้ราคาไอ้ สินค้าเนี่ยนะครับที่ส่งไปที่ยุโรปเวลานี้ยุโรปจะเป็นเป็นส่วนที่ถูกกระทบหนักที่สุดจากราคาค่าขนส่ง เวลาเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่าทางอังกฤษเป็นตัวตั้งตัวตีแต่ถ้าหากสหรัฐไม่เริ่มผมคิดว่าอังกฤษก็คงยัง ยังยังต้องนั่งเฉยๆไว้ก่อน